อีกคดีหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจเรายังคงตามกันต่อเนื่องนะคะกรณีที่คนร้ายเนี่ยไปดักรอที่จะทำร้ายสุภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นการถีบมอเตอร์ไซค์ให้ล้มลงการเข้าไปลวนลามแล้วก็ขู่กรรโชกทรัพย์ตอนนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้นะคะตำรวจได้ขอศาลออกหมายจับแล้วแต่พอไปถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุมาเนี่ยยาวนานเป็นห้าปีแล้วตำรวจไม่เคยจับได้เลยค่ะแต่ไม่ต้องกลัวมั่นใจว่าคดีนี้ตำรวจกำลังจะตามตัวมาดำเนินคดีได้แน่นอนอันนี้เป็นภาพข่าวที่เราเล่ากันไปเมื่อวานนี้นะคะที่คนร้ายขับรถตามประกบผู้หญิงอายุ สิบสี่สิบห้า ปีแล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์ให้ล้มลงบังคับขู่ชิงทรัพย์ลวนลามซึ่งผู้เสียหายเขาก็บันทึกภาพแล้วก็คลิปช่วงที่เกิดเหตุเอาไว้ได้พื้นที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านทุ่งสายนะคะเมื่อช่วงสายๆนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็มาติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองเลยเขาบอกว่าไล่ล่าตัวมาสามวันแล้วเหตุเกิดเนี่ยคือไล่ล่าตั้งแต่วันเสาร์สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานี่เป็นหน้าของคนที่ก่อเหตุนะคะ ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.ท่าตะเกียบได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดฉะเชิงเทราอนุมัติหมายจับนายอานนท์งามแก้วหรือนนท์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานี่แหละในข้อหาข่มขู่กรรโชกและบังคับข่มขืนใจผู้อื่นอานนท์อยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่เกิดเหตุไม่ถึงห้ากิโลเมตรค่ะหลังจากเกิดเหตุก็ได้หลบหนีออกจากพื้นที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปค้นที่บ้านแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่เจอแต่แม่แม่นี่ถึงขั้นลมจับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าลูกชายไปทำเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้แล้วก็มารู้ล่าสุดตอนนี้เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าเขาหนีออกจากฉะเชิงเทราไปแล้วหนีไปอยู่พิกัดแถวแถวชลบุรีค่ะผู้เสียหายคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทางตำรวจบอกว่าอานนท์เคยก่อเหตุมาโชคโชนมากแต่ไม่เคยถูกจับกุมพอเธอได้ยินเสียงในคลิปจำได้ทันทีเลยว่าเป็นอานนท์เพราะว่าตอนที่อายุสิบหกเนี่ยอานนท์ก็ทำแบบนี้กับเธอตอนนี้เธอยี่สิบสองแล้วยังกลัวยังหวาดระแวงกับพฤติกรรมของอานนท์ซึ่งเป็นภัยต่อสังคมสำหรับผู้ก่อเหตุนะคะก็ขี่ตามประกบหญิงสาวที่เราเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ก่อเหตุเข้าไปเนี่ยสองคดีด้วยกันนะคะไอ้วันที่สิบห้าเนี่ยก่อไปสองคดีด้วยกันผู้เสียหายทั้งหมดสี่คน เขาก่อเหตุหลังจากงานประเพณีบุญบั้งไฟตำรวจก็เลยบอกบอกว่าอ่ะใครที่เคยถูกกระทำจากนายอานนท์ในลักษณะแบบนี้ถูกล่วงละเมิดหรือว่าถูกขู่กรรโชกทรัพย์สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมเพื่อเอาผิดได้นะคะคือตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่นะอันนี้ก็เป็นภาพที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นคลิปที่ผู้เสียหายเขาบันทึกเอาไว้ได้แล้วก็ตอนที่บันทึกเอาไว้เนี่ยมันก็มีหน้าของคนร้ายในบางช่วงบางตอนซึ่งก็นำไปสู่หลักฐานการขอออกหมายจับได้แล้วพอเขาไปขอคลิปภาพจากในเหตุการณ์เนี่ยคุณเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นว่ามีการเต้นอยู่หน้าเวทีการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุที่เราวงๆเอาไว้ให้เนี่ยก็ วันที่เกิดเหตุด้วยมั้งใส่เสื้อสีขาวแล้วก็แมสอยู่ตรงคางแบบนั้นนะคะ อานนท์คนนี้แหละค่ะตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่นะ